มันสั่นมาก แล้วเขาต้องยกซีนนั้นอะมาถ่ายอีกรอบ เพราะว่าใช่อากาศแล้วก็ประมาณสิบแปดองศาไม่ใช่สิตื่นเต้นตื่นเต้นนะใช่ซีนแรกที่ถ่าย วันแรกที่ถ่ายตื่นเต้นสนุกไหมทำอะไรไม่ได้เลย
ชอบความเปย์มาก
แล้ว แล้วก็พยายามแบบพัฒนา
แตงไม่เห็น
ครับเอ่อประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ ก็จะรู้สึกอืมเอาไม่ใช่ไม่ใช่ ประสบการณ์การเล่นซีรีส์ครั้งแรกครับ ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากก็คือครั้งแรกที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นซีนที่ค่อนข้างยากต้องมีปากมีเสียงกับนี่ฮะกับตัวแจ็คแล้วคืออาการผมก็คือไหนเล่าหน่อยเป็นยังไง
ฮะก็
โยนมาอย่างนี้เลยวะ
โยนมาแบบนี้เลยเหรออ่ะผมก็ไม่ค่อยอยากจะ
อ่ะงั้นไม่เป็นไร
แต่พูดสักหน่อยแล้วกัน เจมส์วันแรกที่มาเล่นกับผมนะฮะ ก็เป็นซีนที่แบบเราไลฟ์สดกันใช่ป่ะ แล้วเราต้องแบบทะเลาะกันนั่นนี่นู่นเป็นซีนลม ซึ่งตอนที่เจมส์คุยกับผมแบบ ตัวสั่นปากแบบ
โกรธ
อยู่มันนะสั่นสั่นกลัวตอนนั้นสั่นกลัว
เป็น inner
เออ
โกรธจนตัวสั่นอะ
ตอนแรกที่เล่นแบบไอคนนี้แม่งอารมณ์ส่งดีที่หาย
เออ
คือแบบเวลาโกรธแบบปากสั่นตัวสั่นอุ๊ยแบบนี้แหละนักแสดงตัวอย่าง
เออ
อ่า
ความจริง
ตื่นเต้นรู้สึกเกรง
ใช่แบบว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ถือว่าสำหรับครั้งแรกอะถือว่าซีนนั้นเป็นซีนที่ยากมากแล้วแต่ว่าก็ได้ผู้กำกับแล้วก็ครูต้าแล้วก็เพื่อนๆในกองแบบคอยคอยคอยช่วยเหลือ ก็ทำให้แบบว่าพอผ่านๆไปก็เริ่มแบบดีขึ้นพัฒนาขึ้นครับผม ใช่
ขึ้นแล้ว
น้องแบงค์กล้วย อยากรู้ว่าทำไมถึงชื่อแบงค์.